ใจ เอาเพลงรักดูแล
เขาถามว่าบอมไปไหน
น่าจะแปดสิบ
ดูแล้ว เอาเอาไปเข้าไปไหม
ไม่เอาไม่เอา
เสื้อตรงไหน
สติ๊กเกอร์ของคุณลุงครับ
มันคงจะเละก่อนถึงบ้าน
นี่ครับ
เก็บดิ
ไม้ละสามบาทอร่อยสะอาดปราศจากสาร
<laughs>
ดึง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 
ดูนะมันจะกิน
ใส่เบอร์ใส่เป็นฟอนต์นักเตะก็ได้
โอ้โห นะ
อีกสิบนาทีอะไรก็ได้อ่ะ อีกสิบนาทีคนอะไรก็ได้
ใช่แล้วทีนี้เพื่อนแบบน้องกูหักหรอ
อืมในยกเคฟเลย ฮัลโหล โอเค อยู่อยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวเปิดไปครับ อืม ให้เดินไปเนี่ย
นมดีครับเหรอ
เนี่ย
นมครับดี เพียเจอได้ยัง อันนี้ไม่นับ เพราะนี่มันทำเย็บ หรือน่าจะทับอีกชั้นชั้นหนึ่งไหม ดูไม่ค่อย ของแท้เจ็ดร้อยห้าสิบ คนแย่งมันเมื่อคืน
โอ้เกาลัดเกาลัด
มันเอาเงินมันโอนให้หนูมันให้หนูโอนให้
โอ้ทางฮูลูสตรอเบอรี่ อะไรครับ
ไม่เจอเหรอ
อะไรนะ
เจอร้าน lamloei อ่ะ
ไม่เจอสงสัยยังไม่มา
มันก็ต้องมีร้านวาง
เห็นอยู่ เห็นโปสเตอร์อยู่ refill ฟรี แต่มันยังไม่มา
ร้อยเก้าเก้าทุกคนเลยเหรอ
อืม
อันนี้น้องบอกถึงร้อยห้าสิบมาเมื่อวานค่ะบอกอ้วนอลังมากเลยอะดูตัวนั้นสิ
อืม อืม อืม
จิ้มได้เนอะขย้ำเล่น โอ้ยทำไม
ยายเสียเพิ่งเดี๋ยวมันจะซื้อ
ไม่แค่อร่อยสิ
เผื่อมันจะซื้อเผื่อมันจะซื้อ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมข่าวเย็นประเด็นร้อนจะมาชมรายการถกไม่เถียงค่ะ
โอ้
มามาดูเมนูร้านนี้ได้จ้า ดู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 มันตัวนะ ไม่อยากรู้ ไอ้ปอนมาคุยกับมันให้หน่อยดิถามมันให้หน่อยว่าทำไมผมเป็นแบบนั้น อยากการใจไฟ
อุ้ย อ๋ออยู่ตรงนี้
มันหล่นลงมาเลยนะอยากการใจไฟ ใช่ไหม
ดูสไนด์ดูนะดูสไนด์ดูนะ อ๋อกัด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 
อะไรอ่ะ
ไป
ซื้อนี่มาให้เหรอ
อืม นะครับ
ข้อมือยี่สิบลูก
ก็เดี๋ยวมาไง ร้านเนี้ยมา เดี๋ยวว่า หรือที่อยากจะกินเลย
พี่ยักษ์น้อยซื้อไอ้เสื้อแบบนี้มาใส่ไม่ได้เสื้อเหมือนพนักงานเซเว่น
เนี่ยนมครับดีจะอยู่นี่
พรุ่งนี้ก็ยังเดินได้อีกเนี่ยจนถึงห้าโมง
อืม ร้านอ๋อมันบังหน้าร้านนี่
อยู่หัวมุมหรือเปล่า เมื่อวานสตรอเบอรี่ร้อยยี่สิบเอง ไม่ใช่เชอรี่ นี่ไงร้าน
หืม ไหน
เนี่ยข้างล่าง ไปนั่ง นี่ไงเห็นปะนมครับดี
กิน
เนี่ยเข้าไปซื้อ พรุ่งนี้เข้าไปกินของข้างในได้อีก ทำงานก็ได้เพราะอย่างตอนนี้มันเพิ่ง สี่โมงครึ่งเอง
อืม
แล้วเรามาตั้งหกโมงไม่เหรอ
อืม
สถานีรถไฟน่าจะมีที่ให้ฝากของแต่ก็ดีว่าโรงแรมเรา
ฝากโรงแรมดีกว่า
นี่ไง
เนี่ยขยะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย นะ นะคะ โอ้ จิ้มไป นี่ไง
ไหนอะสตรอเบอรี่มึงอะ
อ่ะที่เราเดินไปเมื่อวานเนี่ยอันเนี้ยที่เดินไปแล้วเลี้ยวกลับมา ฮะ ที่บอกไปท่าน้ำอะไรเงี้ย
เอานี้ไปปูโต๊ะไหมลายดอกไม้เนี้ยปูโต๊ะไม้ที่เราอยู่ ลายดอกไม้สวยดี
เดี๋ยวค่อยกลับมา อืม ยอกแย้วให้น้องทำใหม่เลยบอกกลับมาพี่เดี๋ยวพี่จัดการให้
มันไม่มันไม่แข็งแรงเท่ากับที่
เนี่ยตลาดสดเนี่ยตอนนี้
แค่นี้เอง เพราะเมื่อเช้าเนี่ยหนูน้อยยังไม่นอนเยอะเจ็ดโมง
ใช่วะซอยนี้วะ ซอยนี้ โอ้ส้มตำ บักหำ บักหำเล็ก บักหำเล็ก กากหมูติดมันโบราณโอ้ โอ้เซราปี โอ้แก้วน่ารักโอ้ โคเฮียวเคียวโฮ
ไอ เค้กตกเข้า
ไส้กรอกทอด
หรือว่ามีข่าว
เจียวจ้าวโอ้
ถ้ากูเจอกูจะวิ่งเข้ามาแล้วกูจะร้องเพลงใส่เลยเดี๋ยว
อ๋อเนี่ยซอยเนี้ยมั้ง <laughs> ตื้อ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  อืม
เครื่องหัวต้องราคาต่างหากแน่เยอะ
อืม ตื้อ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 
อ้าวแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่ชุดสวยมาถ่ายรูปสิ
ตื้อตื้อ
ที่ยักษ์ไม่ได้จะเอาชุดสวยมาใส่ถ่ายรูปแค่
สามย้อยไงสามย้อยสามย้อยหกย้อย
ไม่ใช
มาตู่เนี่ย
่ชุดสีฟ้าที่เอามาอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ตึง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 
อิสเค
ถ้ากลับพัทยาถ้าสมมติว่ามางานนี้อยากกลับไม่อยากกลับแบบนั้นก็ต้องจองอย่างนี้เหรอ
อืม
เข็ดวันนั้นเลยเข็ด เข็ดไม่ไปยาวหยุดยาวเข็ด
จอดตรงไหนวะรถรางเรา
ไหนยะ เป็นของแถม
รถราง
โอ้ บรรทัดทองต้องทำอย่างนี้สิเนี่ย
งั้น